สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมัดรวมสี่นอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็มาดูกันว่าเรามาหรือเปล่านะครับพี่ๆถือ ก็มาอยู่นะครับในตัวรูดเนี่ย มาในหนึ่งรอบเนาะในตัวรูดมาในหนึ่งรอบนะครับ ส่วนตัววิ่งตัววิ่งเมื่อวานนี้ไม่มานะครับเมื่อวานนี้สามไม่มาเลยต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม เมื่อวานนี้หนึ่งของเราไปเข้าในรอบปกตินะครับใครรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับมาในตัวกลับนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ตัวเจาะมาในรอบเดียวเองนะครับเรามาดูเลขตารางนะครับ ตารางนี้ ของเราสองเก้าเก้าสองนะครับพี่ๆเข้าในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แล้วก็ศูนย์สองก็ไม่มีเนาะสี่เจ็ด ก็ไม่มีนะครับหกสี่ แล้วก็มาเข้าในรอบพิเศษนะครับอันนี้เลขตารางเนาะ หกสี่ นะครับผม อืมนี่เนาะนี่ไม่ใช่นะครับ แปดหกก็เลขตารางนะครับเข้าไปสองคู่นะครับหกสี่กับสองเก้านะครับอันนี้เลขตารางส่วนตัวเจาะที่ผมเจาะให้นะครับเข้าไปที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับรูดหนึ่งนะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ก็ ก่อนจะไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็ท่านใดสนใจบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้าน โชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมบ้านนี้ แอดมินใจดีนะครับเข้าไปสอบถามได้นะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆ เอฟ ซี สมาชิกนะครับผมวันนี้ผมได้นะครับ เลขตาราง แปด สอง ศูนย์ หก สี่นะครับแล้วก็สามนะครับผม ตัววิ่งกับตัวรูดวันนี้นะครับตัววิ่ง ผมให้ไปที่หกนะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ประกบคู่ หกสอง หกสาม หกสี่ หกแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วน เลขตารางนะครับผมให้หกกับศูนย์เนาะ ใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับลองมองในเลขตารางจับวินดูได้นะครับเพราะว่าคนเราอาจจะไม่ชอบเหมือนกันนะครับพี่ๆบางทีอาจจะมองเลขตารางเนาะอาจจะชอบคู่นี้คู่นี้หรือว่าคู่นี้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวเด่นเลขตารางที่ผมจะจ่อให้ก็จะมีศูนย์ สอง หก สอง หก แปด ศูนย์ สาม นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เลขสามตัวนะครับหลักร้อยเนี่ยผมให้ไปที่เลขสามนะครับ สาม หก สองนะครับ สาม ศูนย์ สามนะครับผม ตามนี้เลยนะครับพี่ๆก็ในวันนี้เนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสองรอบก็แล้วกันนะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับกับสวัสดีครับ